เอยโยฮัลโหลไงพวกนาย วันนี้ผมมาเล่นเป็นวูคองป่าครับผมนะ ทีแรกว่าจะเล่นน้องซินเนเทีย แต่ฝั่งตรงข้ามมีทั้งทูเรนและมูลาด เรียบร้อยฮะ น้องซินเอาไปเก็บเลยฮะ ไม่งั้นโดนเพื่อนด่าแน่นอน ถ้าผมหยิบซินเนเทียมา วันนี้ผมเล่นเป็นวูคองป่าครับผมนะ เป็นตัวที่น่ารัก late game จัดๆเลย ก็เอามาแก้มูลาดด้วยครับผมนะ ช่วงมูลาด ulti เราสามารถ ulti สวนมูลาดได้ระดับหนึ่งครับผมนะ ถ้าคนเขาแม่นจริงอะนะ โอเคป่ะ ไปเดินในเกมดีกว่าว่าเราจะตึงหรือเปล่า หรือฝั่งตรงข้ามมันจะโหดหรือเปล่านะ ไป let's go ช่วงต้นเกมผมว่ามันก็ไม่มีอะไรมากผมนะ ช่วงต้นเกมเรามาฟาร์มผมนะ <laughs> เอาความจริงผมก็มาพูดเหมือนเดิมอะคือช่วงต้นเกมไม่ต่างอะไรกับซีเนเทียฟาร์มเลยผมนะ ใครดูคลิปซีเนเทียฟาร์มก็นี่แหละก็ปกติฮะ ผิดกันแต่ที่วูคองตอนนี้ผมเอาอ่า rune ดูดเลือดมาผมนะ แต่ความจริง rune ดูดเลือดก็ทุกคนมามาเออ ใครเล่นวูคองป่าไอออฟส่วนใหญ่เขาจะหยิบ rune อ่า rune ดูดเลือดมาเออลิ้นพันลิ้นพัน <laughs> โอเค ช่วงต้นก็มีอะไรมาฮะฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ถ้าดีหน่อยก็คลิกแตกครับผมนะ โอเค หลังจากเราฟาร์มเสร็จก็เดินแล้วแต่เลยครับ บางคนก็เติมล่างแต่ผมมากลางผมนะเพื่อสังหารฝั่งตรงข้าม ยีน่าเติมดีให้ผมนะสวยงาม แล้วก็เกมนี้อ่าผมมาเดินอ่าเล่นกับเพื่อนผมนะมียีน่าแล้วก็น่าจะวีโร่ <laughs> มียีน่าอย่างหนึ่งน่าจะวีโร่ผมนะ โอเค มาเอา object ครับผมนะ ตามปกติ และแน่นอนฮะตัวเราอ่ะมันเป็นวูคองเว้ยวูคองมันต้องฟาร์มส่วนใหญ่นะ late game ค่อยไปพยองผมนะ แถมปัจจุบันแม่งโดน nerf หรือเปล่า โดนปรับสมดุลแล้วกันติดคลิกง่ายแต่คิดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ปากบอกว่าค่อยแรงแต่ตีสามบาทตัวเย่ผมนะโอเคตอนนี้เรามาดักวีล่าผมนะรอมันใช้ skill แล้วก็เรียบร้อยฮะ คือวีล่าใช้ skill หมดไปแล้วนะก่อนหน้านั้นนะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าแบบ <laughs> ถ้ามันใช้ไม่หมดก็ชิบหายเลย แต่เราก็เก็บมาได้ฮะง่ายๆ นี่แหละการดักตบวีล่าอย่างชิวๆฮะดูดิคลิกแตกคลิกแตกคลิกแตกง่ายผมนะแผ่นนี้ แต่อาจจะไม่ค่อยแรง และนี่คือเราต้องใจเย็นผมนะเล่นวูคองมึงต้องใจเย็นให้ ตอนนี้คือผมมาดักครับผมนะว่าจะเอามาหลอดเว้ยแต่ความจริงอะมาหลอดเป็นแท้งและมันมี skill เยอะผมนะเราก็รอผมนะให้เพื่อนเปิดแต่ตอนนี้มัน ulti เรียบร้อยเลือดน้อยใช้ skill หมดเสร็จเราผมนะแค่เนี้ย คือถ้ารันใช้ skill หมดก็เสร็จลิงครับผมนะวีล่ามาหลอดเพราะว่าพวกนี้มันเป็น skill แบบรวดเดียวผมนะมันจะ cooldown นานหน่อยมั้ง โอเคจบเรียบร้อยฮะแล้วก็มาเอา buff แดงผมนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเลนล่างน่าจะโดนดันผมนะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงโอ้โหบูยูลานมาตีไปหนึ่งดอกผมนะไอหานี่เริ่มกวนมาแล้วนะ ตอนนี้วีล่าคนเก่าคนเดิมก็ลึกมาผมนะแถมใช้ skill หมดแล้วด้วยฮะเสร็จโจรผมนะ <laughs> โอ้โหสงสารวีล่าชิบหายฮะเกมนี้แต่ช่างมันเถอะมันเดินแหลมเองฮะคือมันก็เกินไปคือลิงป่านะเฮ้ยต้องให้ความระมัดระวังหน่อยนะ โอเคเรียบร้อยฮะมาตีอาหารสารลิมาซัดของผมนะฝั่งตรงข้ามได้เก็บเลียนหลังป้อม <laughs> ตอนนี้แน่นอนฮะเราจะมาดักวีล่าผมนะ แต่ผมก็มีสองจิตสองใจว่าจะไปช่วยมูลานไหมแต่วีล่าใช้ skill หมดแล้วผมนะเห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนถ้าสังเกตเห็นมันจะเป็น skill stun creep ผมนะ ในการเรียบร้อยฮะคือ skill stun วีล่าคือมันสำคัญมากนะอย่าใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะผมบอกให้ <laughs> และตอนนี้ดูเหมือนมูลาดไอตัวกวนสตรีเราได้เลื่อนแต่น้อย มันหายไปเร็วมาก <laughs> มูลาดหายไปเลยเอ้าแล้วอยู่ตรงนี้เรียบร้อยจะเรียบร้อยมันกวนตีนกูเหรอช่วงต้นเกมนะ เจ้าช่วยไอหานี่ก็เก่งนะมูลาด แต่ถ้าเรากด ulti โดนๆอ่ะตอนมัน ulti น่ะเราเก็บได้นะแล้วก็ทูเลนด้วย ทูเลนนี่ต้องระวังนะเพราะว่าเราก็ขึ้นไปบนของผมนะแล้วก็ยีน่ากับลีเดน่าที่รู้งานผมนะ มาดักล้อผมนะเรียบร้อยทูเลนตามแผนเราเสร็จค่ะตะปบเลยจังหวะหืมลิเลียน่าตานี้เติมสวยมาก สวยจริงลิเลียน่าตานี้คือเติมเก่งมากผมนะคือผมเข้าปุ๊บเขาเติมเลยอ่ะเขาแบบรู้ใจอ่ะแต่ผมไม่ได้มากับเขานะเออ ตามภาษาลิงป่าเราก็มาดักพุ่มก่อนฮะโอ้โหแล้วตอนนี้มาหลอดเขาโดดมาไกลให้ผมนะว่าหวังปิดคลิปลิเลียน่าเราแล้วเราก็ทำการล้างแค้นให้ลิเลียน่าครับผมนะ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้จริงผมนะกระโดดเข้าไปมีแต่ทำให้มันเพิ่มเลือดขึ้นผมนะ แต่ทีมเราก็ถือว่าจัดการได้ดีฮะเราก็มาตีป้อมช่วยเพื่อนนะ ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep เลนบนนะผมนะและเหมือนเพื่อนเขาจะบวกผมนะเราก็พยายามไปเติมเพื่อนให้ทันครับผมนะคลิปเราก็ดันเป็นไงทูเปทูวินเลยเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> เรียบร้อยฮะ คือแบบวีล่าคือเขาแบบเดินนำมากเลยฮะแล้วก็คาเปนี่โหเก่งไงโอ้โหแต่แบบเชี่ยแรงมากคาเปนี่ คือถ้าผมไม่มี ulti ผมไม่กล้าเข้าเลยนะคาเปนี่ตัวนี้ เราไปปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่า มันเสี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ผมแปดศูนย์แล้ว ทำให้เราแบบถ้าเราโดน shutdown คือเราเสียเยอะมากเลยฮะ และในขณะเดียวกันเราก็ตามล่าคาเปนี่ผมนะแต่นั่นแหละฮะแห้วฮะไม่เห็นฮะเราก็เลยมาเวทป่า แน่นอนฮะเวทป่าผมเรายังไม่หนีไปไหนฮะเรามาด่าเขาผมนะมาหลอดเขาเข้ามาเช็คป่าผมนะ ดูเหมือนจะเช็คแบบลำเอียงด้วยโอ้โหเรียบร้อยมาหลอดมือเป็นซับที่แย่มากเลยผมนะฟันดีฮะน้องแล้วก็ต่อไปตัวต่อไปโอ้โหเรียบร้อยฮะ double kill แล้วก็ลิเลียน่าเติมดีอีกแล้วเมื่อกี้เห็นไหมมัน stun สองตัวโอ้โหคือแบบ สุดจริงๆอ่ะแล้วก็มาหลอดฮะไม่มีโดดเท่ากับตัวโอเคโดดไปแหละเมื่อกี้คือลิเลียน่าถ้ามันไม่ stun นะผมฆ่าไม่ได้ด้วยซ้ำนะโอ้สุดจริงๆอ่ะลิเลียน่าตามเมื่อกี้ โอ้แต่ตอนนี้มูลาดคือมันกลายเป็นตัวที่ไม่มีพิษมีภัยแล้วจังหวะนี้ครับผมนะเพราะว่าเกมเราเดินดีมากผมนะเมื่อต้นเมื่อต้นเกมดีอะไรอะไรก็ดีหมดนะผมนะ โอ้ตอนนี้ผมว่าอื้อหือกะจะใส่แล้วผมนะจะถอยไปก่อนฮะ มาหลอดนี้ถ้าเอาจริงนะปาดดีโคตรแรงเลยนะ <laughs> มาหลอดปาดโคตรแรงนะเอาจริง โอเคเรามาตามอสังหาริมทรัพย์ฝั่งมันนะผมนะ แถวนี้ยิงไล่เราก็ถอยฮะแน่นอนฮะยังไงเราก็ต้องดักผมนะลิงชิมแปนซีของเราอ่าและเจอป่าฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยฮะเวลนำอะไรนำฟันดีฮะน้องแล้วก็ถอยไปก่อนฮะอย่าเพิ่งรีบคิ้วผมนะรอดูก่อนฮะรอดูก่อน ฝั่งตรงข้ามมันเยอะผมนะเลยก็จะไปใส่แล้วหืมแต่มูหลาดมาหืมเรียบร้อยฮะไม่ทันได้ปาดเสริม damage อย่างดีและก็ลิเลียน่า stun ดีด้วยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ <laughs> โคตรอวยลิเลียน่าแต่มันจริงเออลิเลียน่าคือทำดีจริงตานี้ โอ้สุดยอดจริง stun สวยมากเมื่อกี้โอเคใส่ต่อเรื่อยๆฮะแล้วก็คลิปเลนล่างเราดันของผมนะ สวยงามครับทุกคนแถมเลนบนเราก็ดันด้วยแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้อีวีล่า <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย <laughs> หนีไม่ทันครับเป็นไงหมดแล้วมาหลอดนี่ถ้าเกมตามมันก็จะประมาทแล้วผมนะเพราะว่ามันป่าแรงจริงมาหลอดเรียบร้อยฮะ เป็นเราก็น่าจะได้เก็บฝั่งตรงข้ามไปเยอะแยะนะผมนะโอ้โหเรียบร้อย ฮาเป็นนี่ก็จะเก็บผมนะส่วนทุเรนก็น่าจะกันไม่ได้ผมนะให้แต่ตีป้อมฮะตีป้อมตีป้อมตีป้อมได้ไหมเนี่ยให้แต่โลก เรียบร้อยโอเค นั่นแหละฮะก็จบไปแล้วฮะสำหรับเกมนี้ถือว่าเอาจริงนะถ้าไม่มีลิเลียน่านะผมไม่ได้มีช็อตเทพๆอะเออเอาจริง เอาจริงใช่ลิเลียน่ากับไอ้พวกยีน่าอะไรเงี้ยเขาเติมเลนเก่งมากเมื่อกี้เห็นไหมใครดูดีคือเติมผมเก่งมากผมอวยเลย <laughs> อวยมาเลยเนี่ย เอ็ม วี พี เนี่ยถ้าไม่มีพวกนั้นป่าสาพวกนั้นผมว่าผมกลายเป็นแค่ไอ้ลิงจอแบบบ้าๆแล้วกันอืมเช่นในฉากที่ไปโดดเข้าทุเรนกับวีล่านะถ้าไม่มีใคร stun ให้ผมว่าน่าจะตัวเย่ผมนะใช่ตัวผมนี่แหละ